สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับซินซินจาก Perfect Homes อีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ แล้ววันนี้ซินก็อยู่ที่หมู่บ้านบ้านสวนริมธารนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลเชิงดอยอำเภอดอยสะเก็ดจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งหมู่บ้านนี้ก็อยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ ยี่สิบ นาทีนะคะ ไม่ไกลมาก หมู่บ้านนี้นะคะ เหมาะสำหรับกับคนที่ชอบอยู่ใกล้ชิดกับธรรมชาติ รักสงบนะคะ หมู่บ้านนี้สงบมากจริงๆค่ะ แล้ววันนี้บ้านที่ซินจะพาทุกคนไปดูในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะคะ มีขนาด แปดสิบเอ็ด ตารางวานะคะ พื้นที่ใช้สอยทั้งหมด สองร้อย ตารางเมตร ได้ถึง สี่ ห้องนอน สาม ห้องน้ำเลยนะคะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วส่วนแรกนะคะที่เราจะเจอก็จะเป็นส่วนของหน้าบ้านเป็นโรงจอดรถตรงนี้นะคะ จอดรถได้หนึ่งคัน แล้วซ้ายมือนี้ก็จะมีเป็นสวน สวนหน้าบ้านนะคะ พื้นที่สวนหน้าบ้าน กว้างพอสมควรเลยค่ะ พื้นที่ด้านข้างก็มีเยอะเลยสำหรับใครที่ชอบปลูกต้นไม้นะคะ รักการตกแต่งสวนนะคะ สามารถปูหญ้าแล้วก็ปลูกต้นไม้เพิ่ม หรือว่าทำเป็นสระน้ำเล็กๆ ด้านข้างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปนะคะก็จะเราไปดูข้างในกันนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตามซินมาเลยค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาดูในส่วนแรกของภายในตัวบ้านนะคะ ซินยืนอยู่ที่โซนของห้องนั่งเล่นหรือห้องรับแขกนะคะ ซึ่งลูกลูกค้าสำหรับคนที่เข้ามาอยู่ใหม่ก็สามารถจะปรับมุมเฟอร์นิเจอร์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเซตรับแขกชุดโซฟาโต๊ะวางทีวี หรือว่าตู้วางของนะคะ ก็สามารถเอามาตั้งตรงมุมนี้นะคะ แล้วแล้วก็โซนชั้นวางของก็เอาไปตั้งตรงนั้นก็ได้นะคะ พื้นที่ก็จะยาวนะคะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมผืนผ้ายาวพอสมควรเลยนะคะ หรือว่าลูกค้าก็สามารถกั้นห้องเพิ่มเติมตรงนี้เป็นแยกแยกให้เป็นสัดส่วนมากขึ้น ก็สามารถทำได้ด้วยเหมือนกันนะคะ ส่วนด้านซ้ายมือก็จะเป็นบันไดนะคะ ทางขึ้นไปชั้นสองมีห้องใต้บันไดเป็นห้องเก็บของอยู่ด้านขวามือนี้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูส่วนต่อไปนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำรวมนะคะ ชั้นล่างหนึ่งห้องนะคะ ตามที่เห็นเลยนะคะ แล้วก็ส่วนต่อไปนะคะ ก็จะเป็นส่วนห้องอาหารนะคะ ห้องรับประทานอาหารตรงนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องใช้ไฟฟ้าเป็นตู้เย็นไมโครเวฟนะคะ ซินซินมองว่าตรงนี้ก็เป็นจุดที่เหมาะสมนะคะในการทำเป็นโซนนั่งรับประทานอาหารของครอบครัวนะคะ เพราะว่ามันจะติดกับทางออกไปประตูด้านหลังนะคะ ประตูด้านหลังตรงนี้ก็จะเห็น เป็น ลำธารด้านหลังบ้านนะคะ ลมและอากาศก็จะโฟลว์มากตรงนี้นะคะ เย็นสบาย ตั้งแต่ซินเดินเข้ามาในบ้านนี้ก็คือไม่รู้สึกร้อนเลยค่ะ อากาศเย็นสบายตลอดมากเลยค่ะ พื้นที่ด้านหลังตรงนี้ค่ะนะคะ ก็ยังจะมีเป็นพื้นที่เหลือสามารถทำพื้นที่เป็นครัวไทยแต่งต่อเติมเพิ่มเติมได้สำหรับใครที่ชื่นชอบการทำอาหารไทยนะคะ ที่กลิ่นอาจจะแรงก็แนะนำให้ทำเป็นครัวด้านนอกนะคะ outdoor kitchen ออกมาตรงนี้ได้นะคะ ด้านขวามือนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วน laundry area หรือว่าส่วนซักล้างนะคะตามที่เห็นมีปลั๊กมีที่เก็บอุปกรณ์ครบนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปห้องครัวนะคะ ห้องครัวนี้ก็ขนาดใหญ่พอสมควรนะคะ อันนี้ก็จะมีเป็นเคาน์เตอร์ ตู้เก็บของด้านล่างมีเป็นซิงค์น้ำนะคะ แล้วก็จะมีเป็นที่ดูดควันให้ไว้อยู่แล้วนะคะสำหรับใครที่อยากจะมีเพิ่มฟังก์ชันในส่วนของห้องครัวนะคะ สามารถต่อเติมเคาน์เตอร์ในส่วนตรงนี้ได้นะคะ หรือว่าจะเอาของเดิมออกก็ได้ แล้วก็ซื้อที่เข้าเซตมานะคะ ติดตั้งเพิ่มเติมตรงนี้ได้สามารถทำได้ค่ะ ได้ยาวด้วยเป็นส่วน ทำอาหาร แล้วก็ เป็นส่วนเตรียมอาหารนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปดูในส่วนของชั้นสองของตัวบ้านนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้างตามมาเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้ซินก็อยู่ที่ชั้นสองของตัวบ้านนะคะ ก็จะมีถึงสี่ห้องนอนเลยนะคะ ห้องนอนตรงนี้ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนใหญ่หรือ Master Bedroom กันก่อนนะคะ ว่าเป็นยังไงบ้าง ตรงทางเข้านะคะ ก็จะเจอห้องน้ำในตัวนะคะ ห้องน้ำในตัวของ Master Bedroom ด้านขวามือตรงนี้นะคะ ก็จะมีเป็นอ่างอาบน้ำด้วยนะคะ แล้วพอเข้ามาถึงห้องนอนตรงนี้นะคะ ก็จะมีเตียงขนาด king size ตั้งอยู่ตรงนี้นะคะ แล้วก็ยังมีพื้นที่เหลือตรงนี้ที่ลูกค้าอาจจะวาง เอ่อซื้อเฟอร์นิเจอร์มาวาง โต๊ะ เป็นชั้นวางของหรือว่าโต๊ะทำงานตรงนี้ได้นะคะ หรืออาจจะติดทีวีด้านนี้ก็ได้นะคะ เดี๋ยวเราจะไปดูในส่วนของห้องต่อไปกันนะคะ ก่อนจะถึงห้องนอนห้องที่สองด้านขวามือนี้ก็จะมีเป็นห้องน้ำนะคะ มีอ่างอาบน้ำให้ด้วยนะคะ ตรงนี้ ห้องนอนห้องที่สองนี้นะคะ สำหรับใครมี ลูกหรือเด็กเล็กนะคะก็ให้ อยู่ห้องนี้ก็ได้นะคะแล้วก็อาจจะซื้อเตียงเด็กนะคะ สักสามฟุตวางได้สองเตียงเลยนะคะ หรือวางหนึ่งเตียงก็ได้กำลังดีนะคะแล้วก็ซื้อโต๊ะเครื่องแป้งแล้วก็ โต๊ะข้างเตียงตู้เสื้อผ้าวางไว้ตรงมุมนี้ก็ได้นะคะ ห้องก็จะตกแต่งวอลเปเปอร์หวานๆสำหรับ เด็กน้อยนะคะเดี๋ยวเราไปดูห้องนอนห้องที่สามกันนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนห้องที่สามนะคะขนาดเท่ากับห้องนอนที่สองเมื่อกี้เลยนะคะห้องนี้ก็จะมีตู้เสื้อผ้าใหญ่มากเหมาะสำหรับคุณผู้หญิงหรือสาวๆนะคะที่เสื้อผ้าเยอะก็น่าจะชอบถูกใจกันนะคะ แต่สำหรับใครที่อยากจะตกแต่ง ยกเซตใหม่ก็สามารถ move ตรงตัวตู้ออกได้หรือเปลี่ยนตำแหน่งได้นะคะแล้วก็ซื้อเตียงเข้ามาวางใกล้ๆกับหน้าต่างด้านหลังตรงนี้ได้หรือว่าจะวางตรง วางเตียงตรงมุมนี้ก็ได้นะคะ แล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้ง ตู้วางตรงมุมนี้อีกทีได้ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันนะคะ ในส่วนห้องที่สี่นี้นะคะสามารถปรับเป็นห้องนอนห้องทำงานหรือห้องพัก ได้หมดเหมือนกันนะคะห้อง ก็ตรงนี้ลูกค้าอาจจะต้องทำประตูเพิ่มนะคะตรงนี้กั้นห้องไว้หรือจะทำเป็นม่านก็ได้นะคะ ตรงนี้ก็จะมีทางออกไปที่ระเบียง ของตัวบ้าน ระเบียงตรงนี้นะคะก็จะเห็นวิวด้านนอกนะคะ ซึ่งก็จะหันไปทางทิศตะวันออกนะคะด้านนี้ หันออกไปหน้าบ้าน โอเคค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเป็นยังไงบ้างคะทุกคนบ้านที่บ้านสวนริมธารในวันนี้ชอบกันไหมล่ะคะซึ่งมองว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่ามากๆนะคะจะซื้อไว้อยู่เองไว้รีโนเวท ก็ได้นะคะหรือว่าจะซื้อไว้ปล่อยเช่าทีหลังก็ดีเหมือนกันนะคะก็สำหรับใครที่สนใจอยากมาดูที่สถานที่จริงนะคะสามารถติดต่อที่ ซินเบอร์นี้ได้เลยนะคะแล้วก็นอกจากนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่ Perfect Home Channel แล้วก็กดกระดิ่งเตือนไว้ด้วยนะคะเรายังมีอสังหาดีๆไม่ว่าจะเป็นที่ดินคอนโดบ้านในช่วงนี้นะคะให้ติดตามอีกเยอะเลยค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้ซินต้องลาไปก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีค่ะบ๊ายบาย